ก็นะครับผมหลังจากคลิปก่อนที่ผมได้ทำคลิป Q&A ไปนะครับผมก็ได้มีคอมเมนต์มาว่าให้ทำคลิปสอนเล่นใหม่ ก็ได้เลยผมเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปสอนเล่นนะ แบบฉบับปี 2023 นั่นเอง ก็เดี๋ยวมาเริ่มได้ที่อาวุธดาบกันก่อนเลย ก็อาวุธนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธที่มี two combo เยอะมากเลย ก็ two combo คืออะไร two combo ก็คือคอมโบที่ศัตรูเนี่ยไม่สามารถหลบได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดโจมตีพลาด ก็เกิดว่าใครที่ว่างงชื่อท่านะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นป้ายไว้ให้ ก็จะตามนี้เลยก็จะเป็นคำที่ผมใช้สอนในคลิปนี้นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาบอกชื่อท่าแต่ละท่าก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า End Light นี่ ก็คือการกดปุ่มโจมตีเบาเพียงแค่ปุ่มเดียว ท่านี้ท่า End Light อันนี้เนี่ยเรียกว่า Down Light นะครับผม ก็คือการกดโจมตีเบาพร้อมกับกดลง อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Side Light ของดาบ อันนี้จะเรียกว่า Nair ครับผม กดโจมตีเบากลางอากาศแค่ปุ่มเดียว อันนี้จะเรียกว่าแซ ก็คือการกดเดินหน้าพร้อมโจมตีเบากลางอากาศ อันนี้จะเรียกว่า down air ผมหรือว่า dair นี่ได้สองแบบ อันนี้ก็เรียกว่า recovery ครับผม ก็คือท่าที่ว่าเรากดปุ่มโจมตีหนักกลางอากาศ มันก็จะเป็นการพุ่งขึ้นไป อันนี้จะเรียกว่า ground pound ก็กดพุ่งลงไปอย่างนี้ กดลงพร้อมโจมตีหนักกลางอากาศ โอเค ก็ชื่อท่าก็ประมาณนี้ผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มได้ที่ท่าไอ้ down light ก่อนเลย ท่า down light เนี่ยจะเป็นท่าแบบท่าหลักๆในการเล่นดาบเลยผม ก็อันแรกเลยนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มด้วย two combo ก่อนเลย two combo ก็คือการที่ว่าศัตรูไม่สามารถหลบได้ถ้าเกิดเราไม่ได้โจมตีพลาด ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ down light แซเงี้ย ก็จะเป็น two combo นะครับผม down light ปุ๊บกระโดดแซเลย down light กระโดดแซ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ down light แซ หรือว่าจะเป็นการกด down light แล้วก็ down air นี่ down light กระโดด down air ก็จะเป็นท่าที่กดยากพอสมควรเลยท่านี้ แต่ว่าท่าที่กดง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่เลย ก็คือท่า down light แล้วก็ nair นี่ เป็นท่าที่กดง่ายมากสำหรับมือใหม่แนะนำเลยท่านี้ ลองไปฝึกดู แล้วก็ down light recovery ครับผม down light ปุ๊บ recovery ขึ้นไปเลย ก็ damage นี่เอาเรื่องเลยผม เป็นท่าที่ว่าใช้ปิดบ่อยมาก อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นพวกคอมโบนะผม เป็นคอมโบยาว ก็จะไม่ใช่ two combo แล้ว ก็คือศัตรูเนี่ยสามารถหลบได้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ down light down air แล้วก็ recovery ก่อนเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ นี่ผมประมาณนี้ ตอน down right down air เป็น two combo แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตี recovery เนี่ย มันจะไม่ใช่ two combo แล้วผม หรือว่าจะเป็น down right down air แล้วก็แซ นี่ มันก็จะตีโดนยากหน่อย ถ้าเกิดว่าเลือดมันยังไม่แดงพอหรือไม่ส้มพอเนี่ย เพราะมันจะไม่เด้ง เนี่ยหรือถ้าเกิดแดงไปเนี่ย มันก็จะ ตีไม่โดนละตียาก ต้องกระโดดเอา หรือว่าเราสามารถกด side right แล้วก็ end right ก็ได้ ก็เป็นการหมุนไปแล้วก็กดโจมตีเบา อย่างนี้ damage ก็จะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก แล้วก็ศัตรูเนี่ยสามารถหลบได้นะผม หลังจากที่เรากด side right ถัดมาก็จะเป็นการปิดฉากศัตรูนะผม ก็สมมติว่าศัตรูเนี่ยมันอยู่ตรงขอบตรงนี้ใช่ไหม อย่าใช้ down right แล้วก็ down air นะผม มันจะเบามากเลย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ศัตรูก็จะไม่ตายเห็นไหม แล้วขึ้นมาได้ แล้วให้เราทำการกด down right แซหรือไม่ก็ down right recovery แทน มันจะชัวร์กว่า เนี่ย down right แซก็ออกขอบข้างนอกไปเลย ส่วน down right recovery เนี่ยก็จะพุ่งขึ้นไปข้างบนเลยครับผม นี่ down right recovery down right nair ก็ใช้ได้ผม แต่ว่ามันจะไม่ชัวร์เท่า recovery นี่ท่าเนี้ยมันจะไม่ตายครับผม นี่ มันจะไม่ชัวร์ ไอ nair กับ down air เนี่ย มันจะเอาไว้ต่อเฉยๆนะ ไม่ได้เอาไว้ปิด แล้วก็วิธีการรีศัตรูด้วยดาบเนี่ย สมมุติว่าศัตรูมัน dodge ออกใช่ไหม dodge ถอยห่างออกจากเรา ก็ให้เรากด end ride ไปทีนึงก่อน เพื่อที่ว่าเช็คว่าศัตรูเนี่ยมัน dodge ออกห่างเราจริงไหม แล้วก็ให้เรากด dash พร้อมกับ side ride ไปเลยผม ถ้าเกิดเราจับทางได้เนี่ย อ่ะสมมติว่าจับทางศัตรูได้นะผมว่าศัตรูเนี่ยมัน dodge ขึ้นใช่ไหม ก็ให้เราทำการกด recovery ตามขึ้นไปเลย ไม่ว่าเราจะกดอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็น end ride ก็ให้เรากด recovery ตามขึ้นไปได้เลย ถ้าเกิดจับทางได้นะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นการกดท่า side ride ก็สามารถทำได้เช่นกัน ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าต้องแน่ใจว่าศัตรูมัน dodge ขึ้นไปข้างบนจริงๆอะหรือว่าถ้าเกิดว่าเราจับทางศัตรูได้เนี่ยว่าศัตรูเนี่ยมัน dodge เข้ามาหาตัวเรา ก็ให้เราเปิดด้วย end ride ก็ได้ แล้วก็รอให้มัน dodge เข้ามา หลังจากที่มัน dodge เข้ามาแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดท่า two combo เลย ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ แต่ว่าจริงนะเวลาเล่นดาบเนี่ย มันไม่ค่อยมีใครกระ dodge เข้ากันหรอก น้อยมาก ถัดมาก็จะเป็นคอมโบปาวุธของดาบนะครับผม ก็ไอคอมโบปาวุธเนี่ยระดับความยากที่ผมให้โคตรยากเลยแล้วกัน ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ว่ากำลังฝึกเล่นดาบเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ไปทำพวก two combo ให้คล่องก่อนนะครับผม อันนี้มันไร้ประโยชน์มากเลยแค่เท่แค่นั้นเอง นี่ปาวุธปุ๊บ ให้เรากด down right down right ของหมัดนะ พอ down right หมัดเสร็จปุ๊บ ก็ให้เรากดกาวพาวเลยก็ได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ damage มันก็จะไม่เยอะขนาดนั้นหรอก แต่มันจะเท่ครับผม นี่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ก็วิธีการเล่นดาบแบบง่ายๆเลยฉบับปี 2023 โอเค ก็เกิดชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันทุกคน
Following your lead, I'm following this feeling.
I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.